สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะคะกับรายการอนุบาลวาไรตี้ในช่วงหนูถามมาอาตอบไปนะคะค่ะ กับอาหญิงนะคะที่สุภาบุญสิริค่ะ
ครับและอาตู่นะครับอิทธิพัฒน์เตชะสิทธิ์ผลินครับ
ค่ะ จากสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีน้องป.2 นะคะ สอบถามกันมานะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนไม่ว่าจะเป็นทำไมจะต้องมีอาเซียนจากเด็กหญิงณชาศรีนาราชนะคะทำไมจะแล้วก็เด็กชายจิรวัฒน์เจียทองเลื่อนก็ถามเหมือนกันนะคะว่าทำไมจะต้องมีอาเซียน อาเซียนเกิดจากอะไร อันนี้จากเด็กหญิงกรวีนะคะ หรือไม่ก็เป็นคำถามว่าทำไมอาเซียนต้องมี10ประเทศ อันนี้จากเด็กหญิงมลพัฒน์สอนนะคะ แล้วทำไมอาเซียนต้องรวมกันถึง10ประเทศ อันนี้จากเด็กหญิงณภัสสร นันพัฒน์พดุงกันนะคะ แล้วก็ทำไมอาเซียนต้องรวมกันเป็นกลุ่มๆด้วย อันนี้จากเด็กชายภาสุดบุญสิริ อันนี้คำถามจากน้องป.2/2 นะคะ
ครับก็เป็นการรวบรวมคำถามเกี่ยวกับอาเซียนล้วนๆเลยนะครับซึ่งเราก็ติดค้างมาจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
นะครับตอนนี้ผมจะขออนุญาตเท้าความให้ฟังนิดหนึ่งเกี่ยวกับการที่ว่าคำถามที่ว่าทำไมต้องมีอาเซียนนะครับ
ค่ะ ทำไมต้องมีอาเซียนใช่ค่ะ
คืออธิบายง่ายๆเพื่อให้น้องๆตั้งแต่ชั้นประถมปีที่1นะฮะจนถึงชั้นประถมปีที่6เข้าใจ ก็คือ
อนุบาลด้วยค่ะ
อนุบาลด้วยนะครับอนุบาล1ถึง2ด้วยนะครับก็คือโลกของเราเนี่ยนะครับประกอบด้วยทวีป6ทวีปนะครับ 6 ทวีปนะฮะที่เป็นแผ่นดินนะครับแล้วก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบหลักที่อย่างที่อาตู่เคยบอกให้ฟังแล้วนะครับในหนึ่งใน6ทวีปนั้นก็มีทวีปเอเชียนะครับ
อนุบาลด้วยนะคะ หกทวีปค่ะ ค่ะ
มีทวีปเอเชีย1ทวีปละและในหนึ่งในทวีปเอเชียนั้นก็มีแบ่งเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับของเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ เฉียงใต้ อ๋อเฉียงตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ อยู่ในกลุ่ม ตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
นะครับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้ก็ประกอบด้วยประเทศ10ประเทศนะครับ
อืมค่ะ
10ประเทศนี้ก็คือได้มีการรวมตัวกันได้มีการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อตั้งเป็นอาเซียนขึ้นมานะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยที่ประกอบด้วยประเทศอะไรบ้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีท่านผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนถามว่าทำไมจะต้องมีอาเซียนนะครับรวมตัวกันเพื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาเซียน เพื่ออะไรใช่ค่ะทำไมจะต้องมีอาเซียนแล้วทำไมจะต้องมีการรวมตัวกันแล้วรวมตัวแล้วรวมตัวแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาบ้าง
ครับ ครับน้องๆเคยฟังนิทานเรื่องคุณพ่อที่สอนลูกใช่ไหม
สอนลูกใช่ค่ะพ่อสอนลูก
นะฮะคุณพ่อจะมีคุณพ่อคนหนึ่งนะฮะที่เอาลูก3คนมาแล้วก็ให้ไม้ไผ่ไป
มาใช่ ไม้ไผ่คนละกระบอก
คนละหนึ่งแท่ง
บุรุษหนึ่งแท่ง ค่ะ
แล้วก็ไปหักนะครับ
แล้วหักดูใช่
หักทุกคนก็สามารถหักได้หมดนะครับแล้วก็คุณพ่อก็เอาไม้ไผ่มามัดรวมกัน
ได้ หลาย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 ๆมาหลายๆอันรวมกัน
หลายๆอันหลายๆแท่งนั้น
ค่ะ
ก็เมื่อลูกๆหักแล้วเป็นยังไงฮะ
หักไม่ได้
หักไม่ได้นะครับเพราะมันเกิดการรวมตัวกัน
ก็ รวมกัน ค่ะ
นะฮะไม้ไผ่นั้นเมื่อรวมตัวกันปุ๊บก็เกิดความแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
นี่คือที่มาที่ไป ของการรวมตัวกันของอาเซียน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนในรายละเอียดเนี่ยเรื่องของวิชาการตรงนี้วันนี้เรามีใครมานะฮะ
วันนี้นะคะเราได้เรียนเชิญนะคะเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์อาเซียนของโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์เรานี่เองนะคะค่ะคุณครูชนะกฤษวงศ์มณีหรือครูมิกนะคะ
ครูมิกนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางรายการอนุบาลวาไรตี้ ทุกท่านนะครับ น้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลทุกคนนะครับผมวันนี้คุณครูก็ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของอาเซียนนะครับ และจะมาตอบคำถามที่น้องๆนักเรียนทุกคนเนี่ยนะครับ ได้สงสัยกันมานะครับผม ก็กับสวัสดีอาตู่กับอาหญิงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะงั้นเราไม่ให้เสียเวลานะคะเราเริ่มคำถามแรกกันเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม ครับคำถามแรกเนี่ยที่มีน้องๆถามมานะครับคุณครูมิกน้องๆก็ถามผมมาว่า อาเซียนคืออะไรครับ
อ่า อาเซียนคืออะไรใช่ไหมครับอาเซียนนะครับคือการรวมตัวกันของประเทศใน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับย้ำนะครับว่าเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเท่านั้นนะครับอาจจะมีหลายหลายหลายๆประเทศนะครับแต่ตอนที่รวมตัวกันเนี่ย รวมตัวกันเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมตัวกันตั้งเป็น สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับหรือเรียกสั้นๆว่าอาเซียนนั่นเองนะครับ ก็เป็นการรวมตัวกันเพื่อ สร้าง ความแข็งแกร่งอย่างที่อาตู่ได้เคยได้ยกตัวอย่างไปนะครับเพราะในเมื่อเรามีการรวมตัวกันมากขึ้นนะครับ อัตราการต่อรองหรือว่าความเข้มแข็งในภูมิภาคของอาเซียนเนี่ยนะครับก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นการที่จะไปต่อรองกับประเทศต่างๆก็จะทำได้ง่ายขึ้นเพราะจากที่เราเคยมีประชากรกันแต่ละประเทศนะครับอย่างประเทศไทยมีแค่60ล้านคนนะครับแต่ในเมื่อรวมตัวกันเป็น ประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยเราจะมีกันถึง600ล้านคนนะครับผมอันนี้ก็เป็น ความหมายของคำว่าอาเซียนคืออะไรนะครับผม
อ๋อค่ะเข้าใจแล้วทีนี้เพราะฉะนั้นคืออาเซียนก็คือเป็นการรวมตัวของแต่ละประเทศมารวมกันในช่วง
ครับผม
ในแต่ละประเทศมีประชากรที่ไม่เท่ากัน
ในกลุ่ม ประชากร เท่ากันค่ะ
ตอนนี้อย่างถ้าเรารวมกันแล้วเนี่ยจาก60กว่าล้านคนก็กลายเป็น600กว่าล้านคน
จะเป็น 600 ล้านคน6,000 กว่าล้านคน
นะโอ้เป็นประชากรที่เยอะนะครับเป็นประชากรที่เยอะ
คนที่ใหญ่ค่ะอำนาจต่อรองของเราก็จะได้มากขึ้นนะคะ
นะฮะ ตอนนี้ผมจะถามคุณครูมิกนะครับว่าคำถามที่น้องๆฝากมาเนี่ยครับว่าอาเซียนเนี่ยมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
คือคำ
ครับผม
นะฮะ
ว่าอาเซียนทำไมจะเป็นคำว่าอาเซียน
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ที่มาที่ไปนะครับก็เกิดขึ้นหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่สองนะครับหลังจากตอนนั้นนะครับประเทศไทยนะครับจะว่าอาเซียนนี่คือความ แนวคิดเริ่มต้นจากประเทศไทยนี่เองนะครับที่มีแนวคิดว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมีการเผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ขึ้นมานะครับแล้วก็มีการลัทธิของการล่าอาณานิคมในภูมิภาคที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนี้ก็คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งในสมัยนั้นเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมินั่นเองแต่ตอนนั้นประเทศไทยก็ได้ ขอความช่วยเหลือหรือให้ความร่วมมือกับประเทศอย่างประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเพื่อที่จะ รักษาความมั่นคงของในภูมิภาคนี้นะครับแต่ก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าคงไม่มีความร่วมมือใดที่จะมั่นคงไปกว่าความร่วมมือกันเองในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้นะครับโดยตอนแรกนั้นนะ การรวมตัวกันประมาณพ.ศ. 2504 นะครับประเทศไทยก็ได้รวมตัวกันอีก3ประเทศนะครับก็คือมีไทยมีประเทศฟิลิปปินส์และประเทศ มาเลเซียนะครับก่อตั้งเป็นสมาคมหนึ่งชื่อว่าสมาคมอาสานะครับแต่ก็รวมตัวกันได้ไม่นานก็มีปัญหาข้อขัดแย้งกันระหว่างทางประเทศในมาเลเซียกับฟิลิปปินส์นะครับก็เลยยุบสมาคมนี้ขึ้น สมาคมนี้ไปแต่ต่อมานะครับประเทศไทย ก็ได้ คิดแล้วก็ได้รวมตัวกับอีก5ประเทศนะครับก็คือมีไทย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียและสิงคโปร์นะครับเป็น ผู้ก่อตั้งประเทศผู้ก่อตั้งอาเซียนนะครับโดยอาเซียนนั้นนะจะก่อตั้งในวันที่8 สิงหาคมนะครับพุทธศักราช 2510 นะครับผม
ครับ
อันนี้พอเป็นพอสังเขปของการเป็น
อืม
ที่มาของอาเซียนนะครับผม
งั้นก็แสดงว่าคำว่าอาเซียนเนี่ยก็คือเกิดวันเกิดของมันเนาะวันที่8สิงหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันที่8 สิงหาคมนะครับวันเกิดอาเซียน
อืมจริงๆการรวมของอาเซียนก็คือมุ่งหวังเพียงว่าความสงบทำยังไงให้เราสงบกันได้ให้เราสามัคคีกัน
ไม่ให้มีข้อขัดแย้งกัน
จุดเริ่ม เราขัดแย้งกัน
นะครับ
นะคะ
ครับผมคราวนี้คำถามต่อไปนะครับที่น้องๆฝากถามมาก็ถามมาว่าทำไมสมาชิกอาเซียนเนี่ยถึงมีอยู่10ประเทศทำไมไม่มี20หรือทำไมไม่มี3ประเทศคุณครูมิก ตอบได้ไหมฮะว่าทำไมอาเซียนถึงมี10ประเทศ
ครับผมตอนก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับอาเซียนเริ่มแรกนั้นนะมีแค่เพียง5ประเทศเท่านั้นนะครับอย่างที่บอกไปโดยหลังจากนั้นก็จะมีประเทศในภูมิภาคเนี่ยที่ได้ร่วมเข้ามาเป็นลำดับที่6ก็คือประเทศบรูไนนะครับที่ต่อจาก5ประเทศนั้นนะครับเป็นประเทศบรูไนเป็นลำดับที่6แล้วต่อมาก็จะเป็นประเทศเวียดนาม นะครับจะเข้ามาเป็นสมาชิกของอาเซียนลำดับที่7โดยลำดับที่8และ9นั้นนะเป็น ประเทศลาวและประเทศพม่านะครับเป็นลำดับที่8และ9นะครับส่วน น้องใหม่ล่าสุดก็คือ ประเทศกัมพูชานะครับที่เข้ามารวมกัน ครบ 10 ประเทศ ก็จึงกลายเป็น 10 ประเทศนะครับของอาเซียนเป็นสมาชิกของอาเซียนในปัจจุบันนี้นะครับผม แต่ถ้าเกิด ประเทศในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ที่เป็นสมาชิกอาเซียนเนี่ยมี 10 ประเทศนะครับผม
ค่ะ
ครับก็เป็น10ประเทศที่ตกลงร่วมกัน
ร่วมกัน
นะฮะในภูมิภาคนี้
เป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะแล้วมาสามัคคีกัน
ครับผม ก็มีโอกาสที่จะ เติบโตขึ้นไปมากกว่านี้
ใช่
มีอีกหลายประเทศที่จะมาร่วมกับเรา
อาจจะ มีประเทศที่11อาจจะเข้ามาในอนาคตมั้ง
ครับ ครับ
นะคะ11 12ไปเรื่อยๆนะคะ
ตอนนี้คุณครูมิกฮะ ในการรวมตัวของอาเซียนเนี่ย ก็ต้องมีกฎมีกติกานะฮะในนั้นเขาเรียกว่ากฎบัตรอาเซียนนะครับกฎบัตรอาเซียนนี่คืออะไรครับครูมิก
ใช่ ใช่ครับ กฎบัตรอาเซียนนะครับถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบง่ายๆให้เด็กๆนักเรียนได้เข้าใจนะครับก็คือกฎข้อบังคับ หรือเป็นรัฐธรรมนูญของอาเซียนนั่นเองจะเป็นกฎหมายนะครับสูงสุดของอาเซียนที่ใช้ในการดูแลทุกสุขของประชาชนในอาเซียนนะครับก็จะเป็นข้อบังคับข้อกฎหมายต่างๆที่ อยู่นอกเหนือจากกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับจะเป็นกฎหมายที่ใช้โดยรวมกันทั้ง10ประเทศนี้นะครับ ของอาเซียนครับผมโดยกฎบัตรอาเซียนนะครับก็จะ มีข้อกำหนดต่างๆจะมีด้วยกันอยู่55ข้อใน13หมวดนะครับในของกฎบัตรอาเซียน ก็ จะเป็นเหมือนดัง รัฐธรรมนูญของอาเซียนหรือ นั่นเองนะครับผม
อืม
ก็คล้ายๆกับกฎระเบียบของโรงเรียนเนาะว่าทุกคนมาอยู่โรงเรียนด้วยกันมาอยู่ในสถานที่ใหม่ก็คือเป็นโรงเรียนเหมือนกันเราก็ต้องมีกฎระเบียบมีข้อบังคับเป็นข้อตกลงว่า จะทำยังไงให้มันเหมือนกันง่ายที่สุดก็คือการข้อตกลงตรงนั้นน่าจะเป็นความคำจำกัดความของคำว่ากฎบัตรอาเซียนได้ดีนะคะ
ครับ แล้วก็คำว่าประชาคมอาเซียนเนี่ยฮะคำว่าประชาคมอาเซียนนี่คืออะไรครับครูมิก
ประชาคมอาเซียนนะครับคือความมุ่งหวังอย่างหนึ่งของอาเซียนนะครับที่จะรวมตัว แล้วก็ กันแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับโดยประชาคมอาเซียนเนี่ยอย่างที่เคยได้ยินกันบ่อยๆก็คือเราจะรวมตัวกันในปีพุทธศักราช 2558 นะครับหรือคริสตศักราช 2015 นั่นเองนะครับหรืออีกประมาณ 2 ปีกว่าๆนะครับเราก็จะรวมกันเป็นประชาคมอาเซียนซึ่งจะมี การคลายกฎข้อระเบียบต่างๆที่เราเคยมีต่อกันแต่ละประเทศที่เคยมีกฎข้อบังคับต่างๆในการไปมาหาสู่หรือกฎระเบียบทางด้านการค้าการลงทุนต่างๆนะครับการทำงานอาจจะมีกฎที่มากในการที่ คนแต่ละประเทศจะ ไปทำงานในแต่ละประเทศในภูมิภาคนะครับซึ่งการรวมตัวนี้ก็จะช่วยให้การทำกิจกรรมต่างๆของประชาชนในอาเซียนก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับอาจจะ คลายกฎข้อบังคับต่างๆให้เหลือน้อยลง ทำให้ประชาชนในอาเซียนเนี่ยสามารถเดินทางไปทำงานแล้วก็ มีความเป็นอยู่มีการค้าขายที่ดีขึ้นนะครับผม อันนี้คือ โดยที่ประชาคมอาเซียนเนี่ยจะมีการรวมตัวอยู่3ด้านนะครับหรือเขาเรียกว่า3เสาหลักนะครับก็คือมีทางด้านประชาคม การเมืองและความมั่นคงนะครับนี่คือ1เสาที่1นะครับส่วนเสาที่2ก็คือประชาคมทางด้านเศรษฐกิจหรือที่เราตอนนี้เราได้ยินบ่อยก็คือAEC นะครับผมส่วนประชาคมที่3คือเสาที่3ก็คือประชาคมทางด้านสังคมและวัฒนธรรมนะครับคือเพราะว่าในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับเรามีศาสนาที่แตกต่างกันเรามี ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ อาจจะแตกต่างกันนะครับแต่เราก็เคารพในวิถีชีวิตของกันและกันนะครับเราก็ เรียนรู้ที่จะ เข้าใจแล้วก็ยอมรับในวัฒนธรรมที่ต่างกันนี้นะครับนี่คือเอกลักษณ์ของอาเซียนอย่างหนึ่งนะครับผม
อืม
แม่
ถ้าจะสรุปถ้าจะบอกว่ามันก็คือการ หลอมละลายพฤติกรรมในด้านของ ด้านของการเมืองเศรษฐกิจหรือว่าด้านของสังคมอันนี้ใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศน่ะมีระเบียบหรือว่ามีกำแพงกั้นของการเมืองแต่ละประเทศไม่เหมือนกันคำว่าประชาคมอาเซียนนี่คือมีการทลายกำแพงตรงนี้ออกมาเพื่อที่แต่ละประเทศเนี่ยมีความคล้ายให้หาความคล้ายคลึงกันให้ได้มากที่สุดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ก็จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับคือถ้าเกิดจะทำให้กำแพงที่เคยมีอยู่เนี่ยความ
ความแตกต่าง
ความแตกต่างต่างๆเนี่ยก็จะคลายลง ทำให้ความเข้าใจหรือว่าการมอง ร่วมกันเนี่ยมีมากขึ้น ในประชาชนในประชาชนของอาเซียนนะครับผม
ลดความแตกต่างในด้านของทั้งภาษาทั้งไม่ใช่ภาษาสิลดความแตกต่างในด้านของเศรษฐกิจสังคมการเมืองให้ลดลงเพื่อที่จะมันใกล้เคียงกันมากที่สุด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ครับน่าเสียดายจังวันนี้เวลาเราก็น่าจะถึง
ค่ะ <laughs> เวลาเราใกล้หมดแล้วนะคะ
มีน้อยไปหน่อย เนาะแต่คำถามยังมีเยอะเลยนะครับ
คำถามยังมีอีกเยอะนะคะ
เราจะติดไว้เที่ยวหน้าดีไหมอาหญิงหรือไง
ค่ะ งั้นก็เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะยังไงคงต้องรบกวนครูมิกนะคะในสัปดาห์หน้าเรามาตอบคำถามกันใหม่นะคะเพราะว่า
ครับ ครับ ยังมีหลายคำถามนะฮะ
มีหลายคำถามที่ยังตกค้างกันอยู่นะคะ
มากเลย ครับผม
โอเคค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะสัปดาห์นี้นะคะรายการอนุบาลวาไรตี้คงต้องหมดเวลาลงนะตรงนี้นะคะพบกันใหม่อีกครั้งนะคะกับคำถามเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนนะคะใครยังสงสัยใครยังข้องใจตรงไหนยังถามกันได้อยู่นะคะว่าหนูอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอาเซียนนะคะอาหญิงกับอาตู่นะคะก็จะเรียนเชิญนะคะคุณครูมิกนะคะมาตอบคำถามให้ความกระจ่างให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะคงต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ อุ้ยมันมีธงชาติ